สวัสดีครับ สวัสดีน้าๆทุกท่านเลยนะครับผมก็กลับมาพบกับช่อง FUN Fishing กัน Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ อยู่กับรอกนะครับ Daiwa Exceler เบอร์ สองพันห้าร้อย เอ็กซ์ เอช นะครับอ่านะครับก็เป็นตัวที่ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบสาม ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมานะครับ มาอัปเกรดนะครับ line roller นะครับ โดยการใส่ลูกปืนแบริ่งนะครับเข้าไปนะครับ แทนที่บุชนะครับ แทนที่บุชเพื่อเพิ่มความลื่นนะครับ ให้กับชุด line roller นะครับ การรีวิวผ่ารอกรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปก่อนๆหน้านี้ได้นะครับ ผมรีวิวผ่ารอกแบบละเอียดไปให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาดูการอัปเกรดนะครับ ลูกปืนนะครับ ส่วนประกอบของ line roller นะครับ ผมเดี๋ยวให้นานาดู คือมันจะมีวัดอ่ามันจะมีชิ้นส่วนเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาส่วนนี้ก่อนนะครับอ่าเวลาใส่นะครับ ผมใส่ใส่นะครับ ก็อ่าหันนะครับ หันรูฝั่งนี้ครับ ออกไปทางด้านด้านหน้าฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็เอาใส่เอาเกี่ยวเข้าไปนะครับ ข้างในนะครับนี่ครับ เกี่ยวเข้าไปนะครับ เกี่ยวเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ร้อยเข้ามานะครับ ให้ทะลุนะครับ นี่ให้ทะลุแล้วก็มันจะอยู่ในท่านี้นะครับ เวลาใส่เนี่ยมันจะอยู่ท่านี้นะครับนี่ครับมันอยู่ท่านี้ แล้วก็ก่อนจะใส่นะครับ ผมนานาหลายคนนะครับ อย่าลืมแหวนตัวนี้นะครับ ผมคือแหวนตัวเนี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในนี้นะครับ นี่มันจะเข้าไปอยู่ในนี้ เห็นไหมครับปึ๊บนี่มันเข้าไปอยู่ข้างในนะครับ เข้าไปอยู่ข้างในนี้ แล้วก็เราก็ดึงนะครับ ลวดนะครับ ดึงฝาไอตัวเบ้านะครับ ให้ไปล็อกอย่างนี้ครับ อ่านี่ครับ อยู่ท่านี้นะครับผมแล้วก็อีกอันนึงนะครับ อีกอันนึงมันจะมีบุชนะครับ บุชเดี๋ยวผมถอดออกมาเลยดีกว่านะครับ จะได้นะนะจะได้เห็นภาพนะครับ มันจะมีบุชอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่บุชตัวนี้นะครับนะนะก็ลองบางคนเขาก็งงนะครับ ว่าจะใส่ยังไงนะครับ นี่ผมถอดมาให้แล้วนะครับผม อย่าให้หายนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่รับกับแกนของ line roller นะครับ เพื่อทำให้ roller มันหมุนนะครับ เวลาใส่นะครับ ก็เอาด้านที่เป็นปลายนะครับ ด้านที่เป็นปลายนะครับ ใส่ลงไปนะครับปึ๊บนี่ครับใส่ด้านนี้นะครับ ด้านในนะครับ มันก็อยู่ท่านี้นะครับ มันจะเรียบไปเลยนะครับ กับตัวเบ้านะครับ แล้วก็ line roller นะครับ line roller ถอดออกมานะครับ ข้างในจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีแหวนรองอยู่อันนึงนะครับ ส่วนตัว line roller เองนะครับ line roller เองมันจะมีอยู่สองชิ้นนะครับ line roller เป็นบูชพลาสติกนะครับอ่านะครับ สองชิ้นนะครับ ทีนี้ความหนานะครับ มาดูขนาดของบูชนะครับ วงในเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามมิลนะครับ อยู่สามมิลเลยแหละ แล้วก็วงนอกเนี่ยเจ็ดมิลนะครับ ส่วนความหนาความหนานี่ อ่า หนึ่งจุดแปด มิลนะครับ ซึ่ง นะครับ ซึ่งลูกปืนนะครับ ลูกปืนที่เราจะเปลี่ยนกันเนี่ย มันจะเป็นขนาด สี่เจ็ดสอง นะครับ สี่เจ็ดสอง ซึ่งมันอาจจะทำให้ตรงนี้นะครับ ให้นะดูนะครับ นี่ครับ มันอาจจะไม่ฟิตนะครับ พอดีนะครับ มันมีระยะอยู่บ้างนะครับ แต่ว่าลูกปืนที่เป็นขนาดพอดีเนี่ยกับพุทเนี่ย ในท้องตลาดเนี่ย อ่า มันไม่มีนะครับ มันไม่มี มันไม่มีนะครับ ก็เลยต้องใช้ลูกปืนตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะทำการนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ มันจะดูหลวมๆหน่อยนะครับ นิดนึง แต่ทีนี้ว่า เดี๋ยวเราจะแก้นะครับ เราจะแก้โดยการนะครับ ใส่นะครับ roller เข้าไปนะครับ นี่ครับ ตัว roller นะครับ ใส่ตัว roller เข้าไปนะครับ แล้วก็บุชนะครับ บุชพลาสติกนะครับ บุชพลาสติก เราต้องใส่บุชพลาสติกตัวนี้เดิมเข้าไปหนึ่งตัวนะครับ เพื่อให้แกนนะครับ มันทะลุมาพอดีนะครับ ทำให้ ลูกปืนเนี่ยมันไม่ขยับนะครับ แล้วก็ตะไบนะครับ ผมตะไบให้มันบางลงนะครับ ผมตะไบให้มันบางลงเหลือแค่ หนึ่งจุดสี่ศูนย์ นะครับ มิลนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า มิลก็พอนะครับ อ่านะครับ เดี๋ยวจะให้นานาดูว่าทำไมผมต้องตะไบเหลือแค่นี้นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับ ผมจะให้นานาดูนะครับ คือระยะตรงเนี้ยนะครับ ระยะเหล็กแกนตรงเนี้ย มันต้องเลยบุชมาหน่อยนึงนะครับ เนี่ยครับ ระยะขอบนอกเนี่ยครับ มันต้องเลยบุชมาหน่อยนึง เพื่อที่จะ มันจะไปกดกับ กด กับแหวนตัวนี้กับเบ้าตัวนี้นะครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ พอประกอบแล้วมันจะอยู่ท่านี้ครับ แล้วก็มันทำให้แกนเนี่ย อ่า มันทำให้ roller เนี่ยมันหมุนได้นะครับ roller มันหมุนได้นะครับ ถ้าเราไม่ตะไบเลยเนี่ย ถ้าเราไม่ตะไบนะครับ กลายเป็นว่า ขอบตัวเนี้ยนะครับ ขอบของ roller เนี่ย นะครับ ขอบของ roller เนี่ย ตรงเนี้ย ขอบคมๆตรงเนี้ย โค้งๆ ส่วนโค้งตรงเนี้ยนะครับ เนี่ย มันจะไปเสียดสีกับ เสียดสีกับเบ้านี้นะครับ นี่ครับ เบ้าเนี้ย รอบๆตรงนี้นะครับ นี่รอบๆตรงนี้ ทำให้ roller มันไม่หมุนนะครับ อ่า นะครับ ต้องให้แกนเนี่ยมาชนกับเบ้านี้นะครับ ตัวนี้นะครับ roller มันถึงจะหมุนนะครับ เราใช้ลูกปืนนะครับ แค่ตลับเดียวก็พอนะครับ ผมใช้ตลับเดียวก็พอนะครับ และฝั่งนี้ก็เป็น ลายเป็นบุชเหมือนเดิมนะครับ เพื่อประคองแกนไม่ให้โรลเลอร์มันขยับแกว่งไปมาอย่างนี้นะครับเนี่ย นะครับ มันถึงจะสามารถประคองสายได้นะครับ เดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับผม ประกอบก็ใส่ตามเดิมเลยนะครับผมนี่นะครับ ใส่ไปแล้วนะครับนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัว นี้นะครับ อ่านะครับ อยู่ในท่านี้นะครับ แหวนนะครับ และ line roller นะครับ อย่าลืมแหวนตัวนี้นะครับ แหวนตัวนี้นะครับ ต้องไปใส่อีกด้านหนึ่งนะครับ อันนี้ครับใส่ไปในนี้นะครับ พอเสร็จแล้วมันก็จะอยู่ท่านี้นะครับ นี่อยู่ท่านี้นะครับ เราก็ใส่น็อตนะครับ ดูล็อกตรงนี้ด้วยนะครับ ล็อกตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะมาชนกับเบ้าพอดีนะครับ มีเบ้าตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ให้มันสนิทกันนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาขันล็อกอีกทีหนึ่งนะครับ ให้แน่น นะครับ ตอนนี้ก็ผมก็ติดตั้งเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับ คือมันจะมีระยะระยะฟรีอยู่บ้างนิดนึงนะครับ นิดเดียวนะครับ นิดเดียวจริงๆนะครับ อ่านะครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ลูกปืนไปทั้งสองตลับเนี่ย มันจะติดนะครับ ก็เลยต้องใส่ลูกปืนได้แค่ตลับเดียวนะครับ นี่นะครับ มันก็ขยับอยู่นิดเดียวนะครับ ซึ่งไม่มีผลต่อการเรียงสายแน่นอนนะครับ แล้วก็ spool อ่า roller เนี่ยก็หมุนปกติเลยนะครับ นี่ครับ หมุนลื่นเลยนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีนะครับของผมเองนะครับ ผมถ้าใครมีวิธีอื่นนะครับ ก็มาแบ่งปันกันได้นะครับ แบ่งปันกันได้นะครับ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการอัปเกรด ลูกปืน line roller นะครับของรอก อ่า Exceler นะครับ LT เบอร์ สองพันห้า นะครับ โอเคนะครับ ผมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจเพื่อจะไม่พลาดในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ต้องขอตัวลานะกันไปก่อนนะครับ ผมสวัสดีครับ